สวัสดีค่ะ
ดี
พบกับเราซื้อส้มกับเราอีได้เราอีสอนอะไร
ภาษาแต้จิ๋ว
ภาษาแต้จิ๋วคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงวันสารทจีนกัน ใกล้จะวันสารทจีนแล้ว วันสารทจีนคือวันอะไรสาดน้ำแบบนี้ปะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ชิ ชิกแหวะปัว
ชิกหวยปัว
เอ่อตองวังจอย
อะไรอ่ะ
ตองวังจอย
คืออะไรคะ
คือชิกแหวะปัวไง
คือเหมือนการพูดได้สองแบบเหรอ
คือลึกภาษาจีนกลางเรือพูดจน
จงหยวนเจียใช
เหวียนเหยียนเจีย ก็ตรงวังจอย
่จงหยวนเจีย จงหยวนเจียคือตงหว่องบัว
ตรงวังจอย
ตงหว่องจ่อย
ชิกแหวะปัว
ชิกหวยปัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาแต้จิ๋วเนี่ยคนจะรู้จักในภาษาจีนก็คือช
ชิกแหวะปัวิ
กหวยปัวเรื่องของไหว้ดีกว่า ของคาวเราก็จะใช้อะไรบ้าง
เป็ดไก
เป็ด
่
เป็ดไก่หมู
หมู หมูปลา
ปลา โอ้โห นี่ชุดใหญ่นี่คนรวยนี่เป็ดไก่หมูปลามาหมดเลย
ไม่เขาเรียกซาแซงไง
ซาแซ ซาคือสาม
อืม สามอย่าง
ใช่ไหมอ่ะงั้นสามอย่างมีอะไรบ้าง
เป็ดไก
เป็ดไก่หมูปลา
่หมูปลา แล้วเขาก็เอาอยู่ฮื้อเป็นห้าอย่างไง
อ้าวทำไมเกินอ่ะไหนบอกซาแซ
มัน เอาเขาบางคนเขาคล้ายๆว่าเพิ่มเติมเยอะไงไหวเยอะจะได้รวยเยอะ
อ๋อไหว้เยอะรวยเยอะอ่ะซาแซมีเป็ดไก่หมูก่อนใช่ไหมสามอย่างหลักๆใช่ไหมเป็ดภาษาจีนกลางเนี่ยจะเรียกว่ายา
อืม อืม
ยาแต้จิ๋วเรียกอะไรเป็ด
อืม อ่ะ
อ่ะสั้นๆแค่นี้เหรอ
อืม
อ่ะ <laughs> ไหนเป็ดร้องไง
อ่ะ
<laughs> ไหนจะเป็ดร้องไงอีกรอบนึง
<laughs> อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวไม่ใช่กาบกาบเหรอเป็ดคนไทยร้องกาบกาบกาบเป็ดคนจีนร้องอ่ะอ่ะอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ
เอาแล้วเป็ดจีนกลางก็ร้องยายายาอย่างเงี้ยสิ
ก็เป็ดมันมีหลายเสียงแหละ
เป็ดมีหลายเสียงถัดไปไก่ไก่ภาษาจีนกลางจะเรียกว่าจีจีภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไร
โกย
โกยโกยโอ้คล้ายๆภาษาไทยเลยเนาะอันนี้
โกยไก่โกยไก่
เป็ดไก่หมูหมูภาษาจีนกลางเนี่ยจะเรียกว่าจูจูภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไร
เตอ
ตือ
เตอบะ
ตือตือบะเคยได้ยินตือบะก็คือเนื้อหมู
เออ
เนื้อผ่านไปค่ะไปมีขนมหวานใช่ไหมขนมหวานที่เห็นแบบใช้บ่อยๆใช่ขนมเข่งป่ะเราอี
ล้มแข่งล้มเทียน
ขนมเทียน
ล้มแข่งคือตีกล้วย
ตีกล้วยขนมเข่งภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าตีกล้วยนะคะขนมเข่งจำได้ว่าเราอีทำอร่อยมากแต่ปกติส้มจะไม่กินขนมเข่งนะแต่จะกินของเราอีเท่านั้นเพราะเราอีจะเอาไปชุบไข่ให้
อืม ชุบไข่ทอด
ได้อร่อยมากอ ร่อยมากอร่อยมาก
ถัดไปก็จะเป็นผลไม้ละผลไม้ที่ใช้ไหว้ขาดไม่ได้เลยคือ
เกงเจียว
เกงเจียวคืออะไร
กล้วยกล้วยหอม
กล้วยอ๋อ ถ้าภาษาแต้จิ๋วเกงเจียวใช่ไหม
กล้วยหอม
ถ้าจีนกลางจะเรียกว่าเซียงเจียวอันนี้คล้ายๆกันเกงเจียวกับเซียงเจียวใช่ป่ะคล้ายกันนะถัดไปต่อจากกล้วยมีอะไร
อืม
เนี่ย
สัวตังลาย
สัวตังไลคืออะไรไลเดี๋ยวนะไลอย่าเพิ่งบอกไลคือสาลี่
ใช
ใช่ไหม
่
สาลี่ไลคือแต้จิ๋วส่วนจีนกลางคือหลี
อืม
หลีไลกับหลีสาลี่แล้วมีอะไรอีก
แผงกล้วย
เพ่งกล้วยคืออะไร
แผงกล้วยแอปเปิ้ล
อ๋อเพ่งกล้วยคือแอปเปิลโอ้โหอันนี้จีนจ๋ามากเลยเพ่งกล้วยอ่ะคล้ายๆแต่จีนกลางก็คือผิงกัวผิงกัวเพ่งกล้วยผิงกัว
จ้ะ
คือแอปเปิลมีอะไรอีกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ไหวเหรอ เนี่ย
อะไร
ชื่ออัวไง
อ๋อส้มส้ม
<laughs> ส้มนะส้มภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าอะไรส้ม
อืม กา
กา ง่ายๆแบบนี้เลยกา
เออกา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 
ถ้าภาษา จีนกลางจีนกลางจะพูดว่าจีจือจีจืออันนี้ก็เป็นความรู้นะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะเป็นคำศัพท์ง่ายๆในวันสารทจีนนะคะแล้วมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าชีส้มกับเหล่าอีด้วยนะคะ